งัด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  ปีบ่แม่นแม่โตได้นั่นปี สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC นะคะ วันนี้พี่เลิศพกแม่มาอีกด้วย เออ พี่ปีพนาปีคือบ่มีแม่มานำเขา เขามีแม่มาทุกเชือกพุ่น มิ่งกาแม่พุ่น
โอ้ จ่าคิวเพิ่นว่าจะไปหาปลาอีกเมื่อไหร่จะไปด้วยคนพะนะ ไปค่ะ ไป ไป
พุ่น ถูเสาแล้ว โอ้ย บ่มีแม่มานำหมู่
บ่ได้ไปนำหมู่เด้
ไปหยอกแต่แม่เขา ปีเอ้ย อ้วนบอกว่ากินเร็วๆ เนี่ยครับแม่แป้ง ผมก็หิวคือกันครับ ผมต่อคิวอยู่ครับ อ้วน แม่เพิ่นทั้งกินทั้งอาบนะคะ ผู้บ่าวเพิ่นก็พอผู้บ่าวเพิ่น <laughs> เร็วๆ เนี่ยแป้งเอ้ย เร็วๆ เนี่ยเท้า เท้า เร็วๆ เนี่ย หิวแล้ว หิวแล้ว ว่าซั่น ส่วนสาวสวยของเรานะคะ พวด โบกมือดาวๆ ทาแป้งหน้านวลปีลุยอยู่พุ่นค่ะ สาวสวยเฮา เพิ่นบอกขอน้ำแน่ครับ ขอน้ำแน่ ขอน้ำแน่ครับ พ่อโพดเห็นมือหน่อยบ่ครับ เห็นมือหน่อยผมบ่ครับ เลิฟเอ้ย เลิฟเอ้ย เลิฟครับ เลิฟครับ แห่ เลิฟครับ เลิฟ พวด ไปหยอกพ่อน้อมแล้ว โอ้ คันคักคันแน่แท้น้อ สาวสวย คันทาแป้งคักหน้าคักแน่แท้อีหล่า หน้านวลไปเลยพุ่น หน้านวลฝั่งหนึ่ง <laughs> แอะอ้วนแอะ แอะ แอะอ้วนแอะ เดี๋ยว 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 พ่อท้องกินอยู่ พ่อท้องกินอยู่ ใจเย็นลูก ใจเย็น <laughs> ทางพุ่นก็สิเล่นหลายอย่างแล้วทางพุ่นนะ พี่ฟ้าว่ายามใดสิอิ่มโน ยามใดสิฮอดคิวโน ว่าซั่น <laughs> แดดนะคะ แต่ว่าก็ลม มีลมนะคะ มีลม เฮ้ย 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 อ้วน เฮ้ย เฮ้ย อ้วน เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อ้วน เฮ้ย เฮ้ย อ้วน เฮ้ย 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 <laughs> เอา เฮ้ย อ้วน เฮ้ย เฮ้ย อ้วน เฮ้ย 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 โอ้ หาวนอน อ้าปากถ่าน้ำแล้ว โอ้โห สาวปีของเรา พู้นอะ เอ้ย พออาบน้ำมาให้ดีๆ นะคะ นอนเกียกอีกแล้วพุ้น ขาวออกโลกเลย พ่อทองครับ ยามใดสิอิ่มเนาะครับ เฮ้ย ดาว เฮ้ย เฮ้ย ดาว เฮ้ย ดาว เฮ้ย ดาว เฮ้ย เฮ้ย ดาว เฮ้ย เฮ้ย ดาว เฮ้ย <laughs> ดาว เฮ้ย ดาว เฮ้ย ดาว เฮ้ย
มาละบาท 50 ใส่ 10 ลำ
โอ้ โอ้ อ้วนบอก พ่อโพดข้างหลังด้วยครับ ว่าซั่น ข้างหลังด้วยครับ ผมหิวน้ำครับ
10 ปี ฮะ
ได้กินแล้ว
10 ปีคือสี่
เฮ้ย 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 พี่ฟ้า พี่ฟ้า เฮ้ย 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 ว้า สายจวดไหม เอานี่เด้นี่ เฮ้ย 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 เห็นพี่ฟ้าเต้นก็เต้นคือกัน เอ้า สายจวดเต้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ฮอนลาฮอน ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอน อ่ะ ฮอนลาฮอน มาครึ่งกลางหูใส่กันแท้ ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอน อ้วนฮอนฮอน ฮอนอ้วนฮอน ฮอนเป็นบ่อ้วนฮอนฮอน ฮอนฮอนฮอน เฮ้ย องครักษ์ องครักษ์พี่ทอง มานอนอยู่หน้าด่านเลยค่ะ บ่ย้านดาวเสกทรายใส่บ่ ฮะ พี่หลง บ่ย้านดาวเสกทรายใส่ติ คือมานอนอยู่หน้าด่านแท้ พุ้น นอนต่อหน้าเลย นอนเบิ่งดาวกินหญ้านะคะ เออ นอนดูดาวกินหญ้านะคะ อันนี้เด็กๆ ก็ได้กินหญ้าแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ แม่ FC ผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูเดอะแก๊งนะคะ วันนี้เลิศรักพาแม่มาด้วยนะคะ พกแม่มาด้วย อุ้ย อุ้ย เต้นละพุ้น เต้นละพุ้น เอ้า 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 โอ้ อารมณ์ดีแท้วะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยืนบังแม่เต้นนะคะ เออ ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้ตัวนี้ เลิศรักนี่ เสียงเพลงในหัวใจนะคะ เขามีอันดนตรีในหัวใจอยู่แล้วนะ เลิศรักนะ เขายืนส่ายเต้นส่ายไปส่ายมานะคะ ส่วนแหนมตุ้มของเรานะคะ นู่นนะคะ อยู่ข้างหลังพี่ปีตัวน้อยๆ นู่น อยู่ในคอกนะคะ ว่าจังใดผู้บ่าวขายาว เท้าแอวยาว อาบน้ำจังใด อาบแต่ส่วนหัว <laughs> อาบน้ำเคิ่งโต โอ้ อาบหลายบ่ได้ ย่านหล่อ
ย่านพี่ปีใหม่แล่นนำ
โอ้ ย่านพี่ปีใหม่แล่นนำ
เออ เพิ่นว่า
โอ้ ก็ให้ไปนำแน่เถาะ เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ เนาะ โอ้ย พู้นอะ ยืนกินหญ้าปื้อหูพึบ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  อารมณ์ดีนะคะ ได้อาบน้ำแล้ว สุดยอด สุดยอดนะคะ เด็กๆ แต่ละเชือกนะคะ หุ่นไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ผอมนะคะ เลิฟนี่ไม่ผอมนะคะ อ้วนนะคะ เลิฟอะ แต่เขาเป็นทรงนี้นะคะ ทรงคนทรงยาวนะคะ คนขายาวนะคะ เป็นคนค่ะ เป็นคนกับคนขายาวนะคะ ก็จะหุ่นแบบนี้แหละค่ะ หุ่นหล่อสูง โอ้ย เอ้ย ส่วนพี่ฟ้าของเรานะคะ ก็อวบอั๋นขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้แล้วเราจะได้ไปตั้งเสาเอกเสาโทบ้านพี่ฟ้านะคะ นะ โอ้ เขาหอบไว้ เขาหยิบใส่เทื่อละหน่อย คือฉลาดแท้ บ่วางใส่ขี้ดินนะคะนี่ ย่านเปื้อน เออ เก่งแท้ว่า ไปบอกพี่ปีแน่ว่าเขาถือจังซี่ ถือจังซี่ ว่าซั่น บ่ให้ติดดินนั่น บอกพี่ปีแน่เร็ว ไปสอนพี่ปีแน่ พ่อทองคำเพิ่นกะเฟียแม่แป้งดีดีค่ะ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นบ่ห่างกันนะคะ ฮักแฮง แพงหลาย มือก่ายหลังกันไว้อยู่ ผู้สาวย่อหนีก็บ่ได้ ผู้สาวกะ เวลาพ่อทองคำบ่อยู่ พ่อทองคำไปธุระ แวบไปแป๊บหนึ่งนะคะ ทางพี้กะหาผู้บ่าวบ่ได้ค่ะ คิดฮอดคือกัน อ้วนเอ้ย หันหน้าไปแนมพ่อคักแท้ สิว่าติเนาะ พ่อ วันไหนจะพาผมไปเที่ยวอีกติเนาะ เพิ่นได้ไปเที่ยวเพิ่นคือสิม่วนเนาะ อิหยังเกาะ พ่อเลินนินจาติ พ่อเลินเป็นนินจาติ มื้อนั้น องค์บากติ อ้วน แม่นบ่ พ่อเลินองค์บากติ พ่อเลิน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ